รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้เรามีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับวัตถุกัมมันตรังสีภัยร้ายที่ต้องเฝ้าระวังตอนที่ 1 ซีเซียม 137 คืออะไร จากข่าวเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ กรณีท่อเหล็กบรรจุวัตถุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ได้หายไปจากโรงไฟฟ้าไอน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี และต่อมาพบว่ามันได้ถูกหลอมละลายในโรงงานหลอมเหล็กแห่งหนึ่งในย่านกบินทร์บุรีแล้ว ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียงที่อาจได้รับผลกระทบจากกัมมันตรังสีหรือฝุ่นแดงที่เกิดจากการหลอม รวมทั้งการปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำและระบบนิเวศซึ่งจะส่งผลต่อระบบห่วงโซ่อาหารได้ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าซีเซียม 137 เป็นครั้งแรก และทราบจากข่าวว่ามันคือสารกัมมันตรังสีที่อันตราย แล้วเราควรกังวลกับเหตุการณ์นี้แค่ไหน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับซีเซียมกันดูก่อนค่ะ ซีเซียมเป็นแร่ธาตุธรรมชาติที่ถูกจัดอยู่ในหมวดโลหะแอลคาไลน์ และสำหรับซีเซียม 137 ตัวเลข 137 คือผลรวมของจำนวนโปรตอนและนิวตรอนที่รวมกันได้ 137 ซึ่งเลขข้างท้ายนี้จะทำให้คุณสมบัติและคุณลักษณะของธาตุมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ ทั้งนี้ซีเซียม 137 ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกหลังจากการทดลองระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกที่ทะเลทรายแห่งหนึ่งในมลรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนกรกฎาคม คศ 1945 โดยพบว่าซีเซียม 137 เป็นสารกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นได้เฉพาะปฏิกิริยานิวเคลียร์ หรือที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชัน เป็นโลหะอ่อนสีขาวเงิน ตีเป็นรูปได้ง่าย และกลายเป็นของเหลวที่อุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียส ในปัจจุบันมีการนำเข้ามาใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมมากมาย เช่น เครื่องวัดความชื้น เครื่องวัดความหนาแน่น เครื่องวัดระดับการไหลของของเหลวในท่อ เครื่องวัดความหนา และเครื่องตรวจสอบชั้นบาดาล นอกจากนี้ยังนำมาใช้ในการแพทย์ โดยเป็นต้นกำเนิดของรังสีแกมมาเพื่อฉายแสงรักษามะเร็ง และเนื่องจากซีเซียม 137 เป็นธาตุที่ปล่อยกัมมันตรังสีที่เรียกว่าไอโซโทปรังสีออกมา จึงต้องมีมาตรการในการควบคุมการรั่วไหลอย่างเข้มงวด โดยที่ประเทศไทยนั้นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติหรือปส.เป็นหน่วยงานกำกับดูแลความปลอดภัยทางนิวเคลียร์และรังสีสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยาได้ชี้แจงว่าท่อซีเซียม 137 ที่ถูกหลอมไป ซึ่งมีน้ำหนัก 25 กิโลกรัมนั้น มีธาตุซีเซียมก่อนเผาที่ 0.5 มิลลิกรัม หรือขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้น ในขณะที่ซีเซียม 137 มีครึ่งชีวิต 30 ปี ซึ่งหมายความว่าสารกัมมันตรังสีจะสลายไปครึ่งหนึ่ง เหลือ 0.25 มิลลิกรัมใน 30 ปีข้างหน้า และจะลดลงอีกครึ่งหนึ่งทุก 30 ปีจนกว่าจะสลายไปจนหมดค่ะ จึงนับได้ว่ามีปริมาณที่น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับกรณีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลระเบิด ซึ่งมีซีเซียมถูกปล่อยออกมามากกว่าถึง 56.7 ล้านเท่า แม้ว่าโอกาสในการปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมจะมีไม่มาก แต่เพื่อลดความกังวลและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในทั้งระยะสั้นและระยะยาว ปส.จึงได้เข้าไปตรวจวัดปริมาณกัมมันตรังสี วัดปริมาณรังสีและการปนเปื้อน โดยเฉพาะแหล่งน้ำดิบและผลผลิตทางการเกษตร ส่วนฝุ่นแดงจากการเผาซีเซียมที่ตรวจพบการปนเปื้อนกัมมันตรังสีนั้น ปส.ชี้แจงว่าได้มีการควบคุมและกำจัดพื้นที่ก่อนขนย้ายไปที่จัดเก็บ เพื่อรอการสลายอย่างปลอดภัยแล้ว พร้อมกันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจเลือดคนงานในโรงงานหลายสิบคน ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่พบความผิดปกติใดๆ แต่ยังต้องมีการตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ สัปดาห์หน้าเรามาดูกันนะคะว่ามีธาตุอะไรบ้างนอกจากซีเซียม 137 ที่ถูกจัดว่าเป็นธาตุที่ปล่อยกัมมันตรังสีได้ และมีคุณหรือโทษอย่างไร อย่าลืมติดตามฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมดีๆ จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือสสอ.ในวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect